สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วนะช่วงนี้นะคะป้าเบญจกายนะคะก็เป็นช่วงของการทำคลิปลง YouTube นะคะแล้วก็จะเน้นผลงานที่นะคะอาราธนาสถิตประดิษฐานไปแล้วนะคะไล่นะรื้อขึ้นมาทำคลิปลง YouTube เพราะว่าช่วงนี้นะคะเริ่มที่จะแบ่งเวลานะทำงานใน YouTube มากขึ้นนะคะแล้วก็ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะลูกน้องของป้าเบญจกายนะกำลังที่จะ นำน้ำยากันซึมนะเคลือบผิวงานนะคะผิวงานที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะก็คือผิวงานของหินทรายนะคะงานที่เห็นเป็นงานแกะสลักหินทั้งก้อนนะคะทั้งก้อนไม่มีรอยต่อนะคะเป็นหินทรายแล้วก็นะคะลูกน้องก็กำลังจะเคลือบผิวงานไปเรื่อยๆนะน้ำยาตัวนี้ไม่ใช่สีนะคะเป็นน้ำยาที่เคลือบผิวงานทำให้นะคะน้ำนะไม่สามารถที่จะซึมเข้าผิวงานได้นะคะแล้วหลายๆคนคงจะเห็นใช่ไหมคะว่านะคะพระแม่กวนอิมนะในรูปลักษณ์แบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะอันนี้นะคะไม่ได้เป็นงานออกแบบของทางร้านนะคะอันนี้เป็นงานที่นะท่านเจ้าภาพนะคะนั่นคือบริษัทมหากันนะไบโอเทคนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะขอกระโดดข้ามย้อนหลังไปนิดนึงนะคะก่อนหน้านี้นะคะบริษัทมหากันไบโอเทคนะคะก็ได้เมตตาทางร้านนะคะ สั่งแกะผลงานนะที่แปลกสวยแปลกตานะที่เห็นนะขออนุญาตนะแทรกภาพนะที่เห็นก็คือนะปางนาคปกสามเสียนนะคะอันนี้เป็นงานออกแบบทางร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า บริษัทมหากันไบโอเทคนะคะให้โจทย์มาว่านะคะ จะต้องเป็นนาคปกสามเสียนเท่านั้นนะคะทางร้านก็มึนอยู่กับการออกแบบเพราะว่าค่อนข้างที่จะออกแบบยากพอสมควรนะคะปรากฏว่านะสุดท้ายนะก็ออกแบบได้ลงตัวแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านเจ้าภาพมากนะคะขอกลับเข้ามานะสู่พระแม่กวนอิมนะประทับบนหลังพญาเต่าเหมือนเดิมนะคะลูกน้องก็นะคะลงน้ำยากันซึมทั่วองค์แล้วนะคะหลังจากที่ลงน้ำยากันซึมทั่วองค์แล้วนะคะก็ตามภาพที่เห็นนะคะเนื้อก็จะเป็นนะสีครีมเข้มนะคะหรือบางมุมก็จะเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่บางมุมนะคะแสงเวลาถ่ายถ่ายรูปนะบางทีแสง แสงไม่เสถียรของกล้องถ่ายรูปบางทีก็จะเห็นเป็นสีครีมเข้มบางทีก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะตามที่เห็นนะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็นะคะ อีก ประมาณวันสองวันหลังจากที่เรานะลงน้ำยากันซึมแล้วเราก็นำนะคะพระแม่กวนอิมนะ อาราธนาสถิตประดิษฐานนะที่จังหวัดมหาสารคามนะคะขอกระโดดนะข้ามนะคะข้ามไป ช่วงนะคะประดิษฐานเลยนะคะ งานในขั้นตอนการทำงานในโรงงานก็พอคร่าวๆนะพอคร่าวๆแล้วก็ช่วงที่ไปประดิษฐานเนี่ยนะคะ เป็นพิธีเรียบง่ายนะคะเพราะว่าบริษัทมหาการไบโอเทคนะจะไม่ค่อย ทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะเจ้าภาพก็นะ ถวายนะทำพิธีถวายใช้ใจน้อมนะอย่างเรียบง่ายนะแล้วก็มีชาวบ้านแขกเรือนะคะเข้ามาร่วมงานนะพอสมควรนะพอดิบพอดีกับสถานการณ์โควิดนะที่นะคะชุกชุมขนาดนี้นะคะแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะของชาวบ้านนะแล้วก็พระคุณเจ้านะคะ ภาพที่เห็นในภาพที่กำลังประดิษฐานอยู่นะคะเป็นภาพเหตุการณ์นะคะประดิษฐานที่วัดอุตตารามนะคะตำบลยางศรีสุราษฎร์นะคะอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็อาราธนาสถิตนะคะประดิษฐานไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลายคนนะคะคงสงสัยนะคะว่าพระแม่กวนอิมนะทำไมต้องประทับนะบนหลังเต่านะอันนี้ชื่อเต็มๆก็คือพระแม่กวนอิมนะประทับบนหลัง พญาเต่านะคะซึ่งป้าเบญจกายก็ไปสืบค้นแล้วก็ไปหาข้อมูลมานะคะว่าความหมายคืออะไรนะความหมายของพระแม่กวนอิมนะประทับบนหลังพญาเต่านี้ก็คือเป็นความหมายเกี่ยวกับเน้นนะเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความเจริญมั่งคั่งทางธุรกิจนะคะเพราะว่าเต่าทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในที่เย็นนะคะแล้วก็ ให้สัญลักษณ์ว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็มีอายุยืนนะคะนั่นหมายถึงว่ามี สุขภาพที่แข็งแรงนะอันนี้ความหมายเป็นนัยยะนะคะว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเน้นนะคะเน้นสุขภาพและก็ธุรธุรกิจทางด้านทรัพย์สินนะคะเป็นหลักนะสำหรับพระแม่กวนอิมประทับบนหลังพญาเต่านะความหมายคร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับนะเรื่องเล่านะคะพร้อมภาพประกอบของป้าเบญจกายนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะเรามาเจอกันใหม่แล้วก็ป้าเบญจกายจะไล่หลังนะคะไล่หลังการส่งงานของป้าเบญจกายมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเจ้าภาพท่านไหนที่ยังไม่เห็นคลิปของผลงานนะหรือว่าของงานของท่านเจ้าภาพนะรอแป๊บหนึ่งนะคะป้าเบญจกายกำลังทำคลิปไล่หลังอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะขอบพระคุณนะทุกท่านที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ